วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่องวัดอุณหภูมิพร้อมจ่ายแอลกอฮอล์นะคะ รุ่น K9Pro ค่ะ ตัวกล่องที่ให้มานะคะ ก็จะมีตัว เค เก้า นะคะ มีขาค่ะ แล้วก็มีถาดรอง ตัวคลิปสองตัวค่ะ สาย ยู เอส บี ค่ะ ยาวขนาด หนึ่งจุดแปด เมตร ตัวน็อตแล้วก็ตัวปุ๊กค่ะ เอาไว้ติดกับผนังนะคะ อันดับแรกเลย เราจะมาติดตั้งขาตั้งกันก่อนนะคะ ใช้คลิปนะคะ หงายขึ้นแบบนี้ ดันขึ้นค่ะ ตัวนี้ก็จะยึดแน่นแล้ว อีกตัวหนึ่งนะคะ เอาใส่ด้านในค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะล็อกไว้ ตัวคลิปตัวนี้นะคะ ก็จะเอาไว้ตั้งนะคะ ตัว K9Pro ของเรา จะมีช่องสี่เหลี่ยมด้านหลังนะคะ ให้เอาเกี่ยวกับตัวขาตั้งได้เลย แบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ถาดลงไปด้านล่าง ตัวถาดก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ ให้เอาลูกศรดันเข้าไปนะคะ สามารถตั้งบนโต๊ะได้ ติดผนังได้ แล้วก็สามารถใช้ขาตั้งได้นะคะ ต่อไปนะคะ จะมาสอนใส่ถ่านนะคะ ตัว K9Pro ของเรานะคะ จะใช้ถ่าน สอง เอ จำนวน สี่ ก้อนนะคะ อันดับแรกให้ลูกค้าขันน็อตตรงนี้ออกก่อนเสร็จปุ๊บ ก็ใส่ถ่านทั้งหมด สี่ ก้อนนะคะ ขั้วบวกขั้วลบจะมีบอกที่ฝาถ่านนะคะ เสร็จแล้วก็กดปิดขันเก็บเหมือนเดิม
Normal temperature.
พอตัว เค เก้า เริ่มมีพลังงานการทำงานนะคะ
Normal temperature.
เขาก็จะเริ่มทำงานค่ะ ก็สามารถติดตั้งได้ ตัวนี้นะคะสามารถใช้เป็น ยู เอส บี นะคะ เสียบกับอะแดปเตอร์ได้ หรือจะเป็นเสียบกับ power bank ก็ได้นะคะ หากลูกค้าต้องการใช้ร่วมกับถ่านนะคะ แนะนำเป็นถ่านชาร์จนะคะ จะดีกว่าค่ะ นะคะ
Normal temperature.
แอลกอฮอล์ที่ออกมานะคะ จะเป็นฝอยละอองค่ะ
Normal temperature.
ตัวนี้สามารถเติมแอลกอฮอล์ได้จากด้านบนนะคะ ลูกค้าก็ดึงตัวฝาเปิดขึ้นได้เลย แบบนี้แล้วก็ใส่แอลกอฮอล์ลงไปนะคะสำหรับตัวแอลกอฮอล์ที่เราแนะนำให้ใช้นะคะ เราจะแนะนำเป็นแบบน้ำนะคะ เพราะว่าตัวหัวจ่ายแอลกอฮอล์ของเราจะเป็นแบบหัวสเปรย์นะคะ ออกมาเป็นฝอยแบบนี้ค่ะ
Normal temperature.
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ